ทาง Kymco นะครับผู้ผลิตรถสกูตเตอร์ชื่อดังจากไต้หวันได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้ชื่อ Kymco X สามห้าศูนย์ ซึ่งจะเป็นการนำเอาโมเดลเดิมที่มีอยู่แล้วมาปรับสีใหม่สำหรับการจำหน่ายในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ตัวรถนะครับจะมาในแนว Adventure อย่างเต็มตัวตามชื่อรุ่นที่มีรหัส X กำกับอยู่นั่นเอง โช้คอัพหน้าจะเป็นแบบ telescopic มาตรฐาน ในขณะที่ฟีเจอร์อื่นๆของตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับระบบ Traction Control ระบบ Smart Key System ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางที่สามารถรองรับสิ่งของได้มากมาย ดิสเบรกหน้าหลัง เอ บี เอส แบบ Dual Channel ทั้งสองล้อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการติดตั้งกล้องความละเอียดระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ให้กับตัวรถด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าจะกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากทางแบรนด์ Kymco ในยุคปัจจุบันครับ ขุมกำลังจะมาในเครื่องยนต์ หนึ่ง ลูกสูบนะครับ ความจุ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบแปดจุดแปด ตัว และแรงบิดสูงสุด สามสิบจุดห้า นิวตันเมตร ระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ ส่งกำลังไปยังล้อหลังด้วยระบบสายพานนั่นเองครับ ราคาของรุ่นนี้ในไต้หวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีราคาสูงที่สุดในกลุ่มเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี จากทางแบรนด์ Kymco เลยก็ว่าได้